เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เริ่มคล่องแล้วครับผมกับอาจารย์ตะครับ กับการดึง slope ครับ ทำความเข้าใจกันแล้วแล้วก็ มองภาพกันออกแล้วครับ พอที่จะ ทำงานได้แล้วครับเนาะ ถึงจะไม่เร็วจัดถึงจะไม่ ดี100%แต่ก็ถือว่า ผ่านอยู่ครับผมเนาะถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราทำ slope ให้ได้ก่อนข้างล่างแล้วก็ค่อยมา จัดการ บรรเลงแต่งทีหลังเอา แต่งทีหลังเอา มาดูกันหลายๆมุม วันนี้ทำการอยู่บ่อนี้4คันครับ แบ่งหน้าที่กันอยู่ครับอยู่คนละมุมเลยครับผมเนาะ ถือว่าใกล้เป็นความจริงครับใกล้แล้ว ด้านนู้นก็เป็นอาจารย์ปลั๊กครับที่ควบคุมดูแล control เจ้า XCMG ครับเนาะ นี่ครับเนาะ ก็ดึงสโลปด้านนู้นเสร็จแล้วก็ขยับมาตัดแนวด้านนี้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ พวกเราก็ขยับมาตัดแนวก่อน เพราะว่าเมื่อวานนายช่างท่านมายิงแนวให้เราใหม่ครับเนี่ยฮะ ก็เลยต้องตัดแนวใหม่ก่อน วันนี้ตัดแนวน่าจะเกือบเสร็จเสียด้วยซ้ำครับ พรุ่งนี้ก็ได้ตัดสโลปครับ งานประมาณอีก 3-4 วันนี่น่าจบครับ เพราะว่าเหลือไม่เยอะครับเนี่ย ทางด้านนี้พวกเราก็จบไปแล้วครับเนี่ย เหลือแต่งสโลปด้านบนเล็กน้อยฝั่งซ้ายครับเนาะ ทางขวานี่จบแล้ว เหลือแต่งสโลปด้านซ้ายเล็กน้อยก็จบแล้วครับเนี่ยฮะ งานก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ กลายเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเต็มแก่แล้ว เหลือตรงนี้เล็กน้อยครับ ที่อาจารย์ตะครับ หรือเจ้า SK 200 SM ครับ ดึงดินอยู่ครับเนาะ ช่วงนี้อาจารย์ตะก็ตัดแนวก่อน ตัดแนวก่อน แล้วก็อาจจะให้เจ้า XCMG ดึงดินออกไป พรุ่งนี้ก็จะให้มาตัดสโลปเลยเนาะ มายืนตัดสโลปเลยจะได้จบ จะได้ง่ายกับการทำงานพวกเรา จะได้เคลียร์งานให้จบครับ ดึงสโลป ตัดสโลปให้จบพรุ่งนี้ นี่ฮะ ตอนนี้ประจำการอยู่ตรงนี้สี่คันครับ แต่ว่าเนี่ย เจ้า XCMG แล้วก็เจ้าสานี SY 135 ก็เคลียร์กองดินด้านบนครับ เคลียร์กองดินให้ห่างจากแนว ให้อาจารย์ตะดึงดิน ตักดิน เพราะว่าคันนี้จะคล่องกว่าหน่อย คันนี้จะเรื่องของทักษะอาจารย์ตะจะดีกว่าหน่อย แล้วก็เรื่องของรถเนาะ ที่คล่องตัว อาจารย์บอกว่าตรงนี้ คันนี้ขับง่ายครับเนาะ ขับสะดวกขับง่ายว่างั้น ว่าตามเขาครับ ว่าตามเขา เขาคนขับ แต่ผมขับก็ผมก็ไม่คล่อง ผมขับไม่คล่องกันเนาะ ขับไม่ค่อยเป็นก็ว่าไม่คล่องเลยนะครับ เดินแนวให้ได้ก่อนครับวันนี้ ขยับถอยไปเรื่อยๆ ครับ เดินให้ตรงครับเนาะ ก็ต้องใช้วิธีการเดินแนว ใช้แทร็กเดินครับ แล้วก็เดินแนวก่อน จะได้ไม่พลาด เคลียร์ทางยืนครับเคลียร์สถานที่ยืนก่อนเนาะ เอาให้คล่องเอาให้ง่ายกันเนาะ เคลียร์ที่ยืนกันก่อน ครับทีมงานเราก็เร่งรีบในการทำงานครับช่วงนี้ก็ถือว่า ฝนทิ้งช่วงครับก็ สามารถที่จะ ทำงานได้คล่องหน่อยถ้าฝนตกขึ้นมายังไงก็เฉอะแฉะครับเนาะเฉอะแฉะดินเหนียวเนี่ยก็จะทำงานลำบากอยู่แล้วละครับ แต่ถ้าช่วงนี้ฝนยังไม่ตกก็ถือว่าโอเค เร่งรีบเอาก่อนเนาะลุยเอาก่อน ลุยเอาก่อนเร่งเอาก่อน ก่อนที่ฝนจะมาเนาะ ก่อนที่ฝนจะมาจะลำบาก เดินเข้ามานะเดินเข้ามา หลังจากที่ ทำที่ยืนเรียบร้อยเนาะก็เดินลงมาใหม่ แล้วก็อัปเดตทุกๆวันครับอัปเดตหน้างานหลายๆหลายๆหน้างานหลายๆหลายๆหน้างานแต่ว่าช่วงนี้ก็ประจำอยู่ที่เดียวแล้วครับหน้างานเดียวแล้วแต่ว่า อยากให้เห็นหลายๆคลิปเนาะ คลิปนั้นคันนั้นทำอย่างนี้คลิปนี้คันนี้ทำอย่างนั้นครับเนาะ ก็เลยต้องมา ถ่าย แล้วก็มาคุมงานด้วยครับเนาะ ที่จริงถ้าเราไปเดินถ่าย YouTube ทีมงานคนอื่นคงไม่มีเวลาพอครับเพราะว่า ของเรานี่จะจำกัดอยู่แต่ทีมงานตัวเองครับ ถ่ายทีมงานตัวเองเพราะว่าเรา ไม่มีเวลาไปถ่ายของใครเนาะ ถ่ายแต่ละกันเราเองครับถ่ายวกไปวนมาอยู่นี่นะครับ ทีมงานตัวเองถ่ายตัวเองอยู่นี่แหละ อัปเดต ตัวเองด้วย อัปเดตงานตัวเอง อัปเดตผลงานตัวเองอัปเดต หน้างานตัวเอง โยนขึ้นไปครับเดี๋ยวจะให้อาจารย์ปลั๊กครับเจ้า XCMG ครับมาดึงดินขึ้นไปครับเนาะ เอาดึงให้ได้เยอะเพราะว่าตรงนี้ยังเหลือเยอะเลยนี่ เนี่ยแนวนี่ดึงออกไปให้เยอะเนี่ยตรงนี้ถึงแนวตรงนี้ครับผมแนวก็จะประมาณนี้ครับในดินยังเหลือเยอะแล้วครับผม ถือว่าดินยังเหลือเยอะพอสมควรตรงนี้ โยนไปให้เยอะที่สุดเนาะ โยนไปให้ไกลที่สุดเนาะ แล้วก็เยอะที่สุดครับ เดี๋ยวค่อยหาทางลงนะครับไม่ยากครับทางลง สุดบูมเลยครับเนาะ สุดบูมไว้ก่อนครับ ถ้าเราเจาะสุดบูมไว้นี่ เราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของความ เรื่องของก้นครับเรื่องของความลึก ที่ว่าลึกไม่ได้อะไรไม่ได้เนี่ยเราเจาะเผื่อไว้เลยครับเนาะ เป็นยังไงเราเอาดินลงก็ได้ครับถ้ามันเกิน เราสามารถที่จะเอาดินลงไปได้แต่ถ้าไม่พอ เราก็จะมีปัญหาครับเนาะถ้าไม่พอหรือว่า ลึกไม่พอเนี่ยปัญหาจะเกิดขึ้นกับพวกเรา เนี่ย อาจารย์ตะสายหลอนครับ ทรงโจรสายหลอน เรียกว่าอาจารย์ตะทรงโจรแล้วกันเนาะ หลอนเพราะว่า 40 ดีกรีฮะ ดีกรีมันแรงเลยหลอน เรื่องตักเรื่องแบบนี้สบายครับ แค่ขุดแนวนี่ ไม่มีปัญหาสำหรับทีมงานพวกเราอยู่แล้วเนาะ แต่เรื่องที่ความสวยงามก็อาจยังอยากจะไม่คล่องเท่าไหร่ แต่แค่เรื่องขุดดินขึ้นดำขุดแนวนี่ ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ ไม่มีปัญหาสำหรับพวกเราครับ ของแค่นี้ครับ หมูหมูครับ อาจารย์ตาบอกหมูหมู ตะ ตะ ตะหันรวงมาทางนี้เลย เอาถึงนี่เลย เพราะว่าเราเอาให้ถึงนี่เลย ตะเอาแนวนี้มาขึ้นทางนี้ดีกว่า เฮ้ย ขึ้นฝั่งนี้ ฝั่งนี้ดินเหลือเนาะ เดี๋ยวค่อยขยับมาตรงนี้ เจาะ ตะเจาะอย่างนี้มา ตรงไหนวะ ดูนะ นี่ไง เฮ้ย แนวมาอยู่นี่วะ แนวมันเอียงงี้ป่ะ มันเอียงงี้เนาะ ไอ้ต้องยืนมาเจาะตรงนี้นิดนึง เจาะทิ้งไว้นี่วะหรือไง ไอ้มาดูดิ ฮะ ในข้างบน ฮะ
ที่โผล่เช้า
บอก
ครับ
ไม่ได้ตีนมันอยู่นี่ก็ถูกเลยตีน เพราะว่าบ่อมันเอียงงี้ไหมบอก
ครับ
บ่อมันเอียงไปอย่างนี้ถูกแล้วนี่ นี่ แล้วก็จะเอาดินนี้มานี่หรือว่า
เอาไปนี่เลย
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้ก็เอาออกหมดเลย
ออกมานี่
ครับ ออกมานี่ด้วย มานี่ด้วยเลย
ตรงนี้พอไหม พอเนาะ
พอ
งั้นก็เองดึงมันนี้ก็ได้ ดึงง่าย ยืนนี่ก็ดึงนี่พอได้ ตัดอย่างนี้ให้ถึงได้แนวนี้ ดีกว่า มันจะได้ยืนทีเดียวเลย จะได้จบเลย ยืนได้ทางซ้ายทางขวาเนาะ เออ นี่ฮะ อาจารย์ตะทรงโจร บาทอย่างเดียว อันนี้บาทตลอดกาลครับ <laughs> สุดยอดครับเนาะ น้องนี่โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ ทีมงานสายลุย นะ พวกเราก็งานเนาะ มันเป็นงานที่ซับซ้อนครับ เพราะว่าแนวมัน เราพลาดมาเรื่องแนวสองครั้งแล้ว เราเลยรอบนี้เราเอาให้แม่น เอาให้แม่น เอาให้แน่น ว่าจะทำยังไง จะได้ตรงแนวหรือเปล่า เออ นะ ลุยๆ ไป ทีมงาน เอาละ ตั้งลำได้แล้วครับผม นี่ฮะ ทีมงานพวกเราครับ เออ จกให้เต็มที่ครับเอาให้ลึกเอาให้ถึงครับเนาะ เพราะว่า ดินยังเหลือเยอะนะครับ กองดินตรงนี้ไม่ธรรมดา โยนไปให้ไกลครับเนาะ โยนออกให้ห่าง เนาะ ว่ากันไปครับ ค่อยแต่งนะครับเอาให้ออกห่างจาก เรียกว่าให้ได้แนวก่อนเนาะ อย่างอื่นค่อยว่ากัน ดินให้ได้แนวก่อนดินออกมาก่อน เราเป็นมือยาวเลยนะมือยาวสาวได้สาวเอาว่างั้นแต่มือเล็กโคนี่เนาะ ต้องพลังเยอะด้วยเนาะ ขุดบ่องี้ ต้องรถเร็วแรงแล้วก็มีทักษะในการขุดครับมันเป็นบ่อใหญ่ครับงานใหญ่งานบ่อใหญ่เนาะเป็นงานใหญ่ งานที่พวกเราไม่ค่อยได้คุ้นเคยกันมักเท่าไหร่เนาะส่วนมากนักขับก็จะขับแต่งานชาวบ้านอาจารย์ทะทำงานชาวบ้านทำงานขุดลอก เรียกว่าขุดลอก ดินขึ้นดำครับในหมู่บ้านครับข้างๆหมู่บ้านนี้เนาะก็ไม่เท่าไหร่ครับเป็นการลอกนาเนาะแต่วันนี้ก็ได้มาทำงานร่วมกับพวกเรา เป็นการขุดลอกหนอง ขุดลอกแก้มลิงขนาดใหญ่ครับมีมวลดินที่เยอะครับเนาะ ต่อไปเราพัฒนาขึ้นกันเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้หน้างานก็จะมีเป็นแสนคิวเนาะงานแสนคิวเราก็ผ่านมาแล้ว งานต่อไปถัดไปก็จะมีแสน200,000คิวถัดไปเรื่อยๆครับเนาะ นี่ฮะแน่นอนอยู่แล้วครับเนาะงานต้องพัฒนา ทำงานต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆครับเนาะทำแล้วก็ต้องใหญ่ไปด้วยครับ อย่าทำแล้วเล็กไปนะทำแล้วต้องใหญ่ ทำแล้วต้องยิ่งใหญ่นะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ การขุดลอก แก้มลิงวันนี้ครับเนาะ จะอัปเดตคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ